สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วกับ Unboxing EP นี้เป็น EP ที่ 9 เราจะมา Unboxing น้อง Molly Anniversary Retro 2 เราไปพบกับน้องกันเลย น้องจะมีทั้งหมด 10 character เรียงมาในกล่องแบบนี้เลย กล่องของน้องมอลลี่เวอร์ชันนี้จะเป็นกล่องสีขาว เรามาแกะกันเลยค่ะ ถุงด้านในจะเป็นรูปน้องมอลลี่สวมมงกุฎ ได้น้องดักค่ะ น่ารัก น้องยืนอยู่บนกล่องเบอร์ 5 และมีเป็ดด้วย ต่อไปมาดูที่กล่องที่ 2 กัน ได้น้องมอลลี่ที่เป็นต้นไม้มีท้องฟ้ามีก้อนเมฆด้วยค่ะ ก้อนเมฆจะเป็นสีขาว กล่องต่อไปกล่องที่ 3 ตัวนี้น่ารักมาก อยากได้มากค่ะทุกคน น้องมอลลี่ใส่หมวกสีเขียว นั่งบนกล่องลังหมายเลข 1 พร้อมกับมีสุนัขด้วย กล่องต่อไปกล่องที่ 4 ได้น้องมอลลี่ตัวนี้น่ารักมาก ยืนอยู่บนกล่องหมายเลขเบอร์ 15 น้องมีปีก มีหมวกนะคะ หมวกเหมือนเขาสัตว์เป็นสีเงิน กล่องต่อไป ได้น้องมอลลี่ตัวสีทอง ปีกสีทองอยู่ในกล่องเบอร์ 15 เหมือนกันค่ะ มาดูกล่องต่อไปกัน ตัวนี้น่ารักมาก ได้น้องมอลลี่ใส่หมวกสีแดง นั่งอยู่บนกล่องลัง หมายเลข 1 นะคะ กล่องเป็นสีดำ มาดูกล่องต่อไปกันค่ะ ได้น้องมอลลี่เป็นภูเขานะคะ และมีก้อนเมฆ ผมจะเป็นสีดำ กล่องต่อไป ได้น้องมอลลี่ที่เป็นมิกกี้เมาส์นะคะ สวมมงกุฎ ตอนแรกตกใจนึกว่าได้ secret นะคะ เพราะว่าจับโดนมงกุฎ ตัวนี้น่ารักมากชอบมากค่ะ นั่งอยู่บนกล่องหมายเลข5ใกล้ความจริงแล้วค่ะ มาดูกล่องนี้กัน ได้น้องมอลลี่ตัวสีฟ้า อยู่ในกล่องเบอร์7ค่ะ มีน้องแมว อยู่บนศีรษะ ดีไซน์มาเหมือนกับแกะสลักจากไม้ เรามาลุ้นกล่องสุดท้ายกันว่าจะเป็นน้องตัวสีเหลือง หรือว่าจะเป็นน้องมอลลี่ secret นะคะ น้องมอลลี่ตัวสีเหลืองค่ะ น้องมีปีกหนึ่งข้าง มีแมวอยู่ด้านบน อยู่ในกล่องเบอร์7นะคะ และนี่คือ character ทั้งหมด 10 character เรามานั่งจับเรียง น่ารักมากค่ะ น้องมอลลี่เวอร์ชันนี้ น่าสะสมมากๆเลย เดี๋ยวเราจะนำน้องไปใส่ตู้โชว์กันค่ะ นี่ character ทั้งหมด 10 character ของน้องมอลลี่ Anniversary Retro 2 นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยจ้า